สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว โฆษกพรรคเพื่อไทยชี้ ประชาคมโลกขาดความเชื่อมั่นรัฐบาลไทย โฆษกพรรคเพื่อไทย เผย ประชาคมโลกออกแถลงการณ์ให้รัฐบาลรับประกันสิทธิของผู้ชุมนุม สะท้อนต่างชาติขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ HOCHR ออกแถลงการณ์ขอให้รัฐบาลไทยรับประกันสิทธิในการชุมนุมโดยสงบ และเสรีภาพในการพูด ยุติการคุกคามผู้ที่ชุมนุมอย่างสันติเช่นเดียวกับ Amnesty International ที่เรียกร้องให้ทางการไทยเคารพในกรณีระหว่างประเทศที่จะต้องครอบครองสิทธิมนุษยชนในเสรีภาพการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบ ตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ICCPR รวมทั้งยังคุ้มครองสิทธิของบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีที่เข้าร่วมการชุมนุมและตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กสะท้อนให้เห็นว่าความกังวลของประชาคมโลกต่อท่าทีของรัฐบาลในการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือคุกคามประชาชนใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ชุมนุมและยังสลายการชุมนุมที่รุนแรงเกินกว่าเหตุเกินกว่าที่ประชาคมโลกจะยอมรับได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณีกล่าวว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ควรตระหนักว่าวันนี้บริบทการเมืองของโลกเปลี่ยนไปแล้วประเทศต่างๆถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยีแม้ในวันนี้อำนาจอธิปไตยของรัฐจะมีอยู่แต่ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเลยเพราะกฎหมายถูกใช้แบบเลือกปฏิบัติทำให้ต่างชาติขาดความมั่นใจและไม่มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลย่อมส่งผลต่อการค้าและการลงทุนนักลงทุนต่างชาติที่ยึดหลักความโปร่งใสและกติกาที่เป็นธรรมจะมองข้ามประเทศไทยเนื่องจากมีปัจจัยความเสี่ยงสูงซึ่งในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญในวันที่ 26-27 ตุลาคมที่จะถึงนี้พรรคเพื่อไทยจะหยิบยกประเด็นความบกพร่องของรัฐบาลในการออกพรก.ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงส่งผลต่อความเชื่อมั่นประชาคมโลกและเศรษฐกิจไทยเพื่อตอกย้ำจุดยืนของพรรคเพื่อไทยในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ